สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ในคืนวันพุธเวลาตี 35 นาทีแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับโดยได้ประตูชัยจากเลออนไบลี่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นประตูโทนในเกมวันนี้แล้วก็เรียกได้ว่าสถิติชนะรวดของแอสตันวิลล่าในบ้านเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับก็ถือว่ารักษาได้ต่อไปแล้วก็เป็นการปลดแอกของอุไนด้วยนะครับชนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าได้ในวันนี้ก็รายละเอียดอื่นๆในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งแอสตันวิลล่ามาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูอิมิเลียโน มาร์ติเนสกองหลัง4คนมีเปาตอเรสจับคู่เดียโก้คาร์ลอสแบ็กซ้ายลูกาดีนแบ็กขวาเอนซี่ครอนซากองกลาง2คนมีดากาสลุยจับคู่บูบาก้ากามาร่าปีกซ้ายจอห์นแม็กกินปีกขวาลีออนไบลี่ส่วนกองหน้า2คนเป็นยูริเทเลมันจับคู่กับโอลิวัตกินนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง1ตำแหน่งนะครับแอสตันวิลล่าวันนี้ได้บูบาก้ากามาร่ากลับมาจากการติดโทษแบนแล้วก็ถอดไป1คนนะครับวันนี้ก็ถอดซานิโอโลที่เล่นวันเสมอกับบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาออกไปพักนะครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมาในระบบ 3-2-4-1 ผู้รักษาประตูเอเดสันกองหลัง3คนมีรูเบนดิอาสจอสโกกวาดิโอคายวอลเกอร์กองกลางตัวรับ2คนเป็นมานูเอลกันจี้กับทางจอห์นสโตนสี่ประสานในเกมลุกนะครับมีฮูเลียนอวาเลสลิโก้เลวิสเป็น2กองกลางตัวรุกปีกซ้ายฟิลโฟเดนปีกขวาเบเนโนซิวาส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากเกมลีกนัดล่าสุดเสมอสเปอร์มา3-3นะครับวันนี้เนี่ยก็ทางโรดรี้แล้วก็แจ็คกิลิตนะครับถือว่าติดโทษแบนไปแล้วก็ถือว่าทางโดกูเนี่ยที่ลงสตาร์ตตัวจริงในวันนั้นเนี่ยถือว่ามีการบาดเจ็บไปด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยออปชั่นค่อนข้างจำกัดเลยก็ทำให้โยกโฟเดนมาเล่นทางซ้ายนะครับแบโดจากกลางมาเป็นตัวขวานะครับแล้วก็ใส่เลวิสเนี่ยมาเป็นตัวตรงกลางตัวรุกแทนนะครับส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นจอห์นสโตนที่ถือว่าลงแทนโรดี้ไปนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นครึ่งที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับมีช่วงเวลาของทั้ง2ทีมในแต่ละช่วงเวลาเลยนะครับก็ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นวิลล่าที่ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับมาได้คึกคักมากๆโอกาสยิงค่อนข้างหวือหวาแล้วสักพักเนี่ยก็เป็นแมนซิตี้เนี่ยที่เริ่มครองบอลได้นะครับในรูปเกมหลังจากนั้นประมาณช่วงผ่านประมาณ15นาทีไปนะครับแล้วก็ถือว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นแอสตันวิลล่าที่กลับมาขึงเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นครึ่งที่สุดยอดเลยนะครับเรื่องความตึงของเกมเนี่ยซึ่งจังหวะที่น่าสนใจในช่วงครึ่งแรกนะครับโอกาสยิงเนี่ยก็ทางวิลล่าน่าสนใจมากกว่านะครับมี2ครั้งเปาตอเรสได้ยิงให้เอเดอร์สันเซฟครั้งแรกนาทีที่6แล้วก็ไบลี่ได้ยิงนาทีที่12นะครับเอเดอร์สันก็ได้เซฟที่2ไปส่วนทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยก็จะมีครั้งเดียวที่เด่งๆนะครับเป็นนาทีที่10ฮาแลนด์นะครับถือว่าได้ยิง2ดาบเลยในจังหวะนี้นะครับแต่มาร์ติเนสเนี่ยก็เซฟไว้ได้ทั้ง2ครั้งนะครับแล้วก็เป็นว่าจบครึ่งแรกนะครับยังคงทำอะไรไม่ได้ในคู่นี้เสมอกันไปอยู่ที่สกอร์0-0นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับถือว่าลงมาทั้ง2ทีมเนี่ยมีโอกาสยิงกันค่อนข้างน้อยกว่าครึ่งแรกมากเลยนะครับโดยทางซิตี้เนี่ยถือว่าทรงไม่ค่อยจะดีเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่โอเคกว่าในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ถือว่าวิลล่าเนี่ยเริ่มมีโอกาสมาเรื่อยๆนะครับแต่ความคมของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังไม่คมสักทีหนึ่งนะครับประตูก็เลยยังไม่มาซึ่งก็พอผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงของเกมนะครับทางฝั่งแมนซิตี้นะก็ชิงเปลี่ยนตัวก่อนเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในแดนกลางเนี่ยดูจะไม่ค่อยดีนะครับก็เลยส่งทาง เนอร์มาติโอโคสิตนะครับแล้วก็มาเตอุสนูเนสเนี่ยลงมาแทนลิโก้ลูวิสแล้วก็คูเลียนอวาเรสเลยนะครับก็ตามตำแหน่งใน2กองกลางตัวรุกไปเลยก็ถือว่าลูวิสในวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะครับเรื่องกับการปะทะของกับกองกลางวิลล่าเนี่ยตัวเขาก็ดูจะไม่ค่อยไหวในเกมวันนี้นะครับส่วนอวาเรสเนี่ยช่วงนี้ก็ดูจะฟอร์มไม่ค่อยไหวเลยนะครับก็วันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดูเล่นไม่ดีเลยก็เป็นคนที่โดนเปลี่ยนตัวออกไปด้วยนะครับซึ่งพอเล่นชุดนี้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับซิตี้เนี่ยประมาณ5นาทีถัดมาก็เปลี่ยนอีก1ชุดนะครับชุดที่2ก็ส่งทางออสการ์บ๊อบนะครับลงมาแทนฟิลโฟเดนเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าค่อนข้างเล่นไม่ออกเลยเหมือนกันในเกมวันนี้นะครับ ก็ถือว่าหลังเปลี่ยนตัวชุดนี้ของแมนซิตี้เนี่ยไป2นาทีนะครับกลายเป็นว่าวิลล่าเนี่ยถือว่ามาปลดล็อกได้สำเร็จนะครับในนาทีที่74เป็นจังหวะที่เลออนไบลี่นะครับถือว่าลากมาคนเดียวเลยนะครับก็ถือว่าล็อกกวานผ่านทางยอสโกกวาดิโอมาได้เนี่ยคนแรกนะครับก่อนที่จะมาถึงประมาณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับเขาก็ตั้งป้อมแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็ถือว่าลูกนี้มีโชคหน่อยๆด้วยตรงที่ฉลับทางรูเบนดีอาสนะครับก็ทำให้เอเดสันเนี่ยถือว่าหลงจังหวะไปนะครับแล้วก็พุ่งไปไม่ทันก็ทำให้วิลล่าเนี่ยถือว่าออกนำได้สำเร็จในเกมวันนี้1-0นะครับแล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นเนี่ยวิลล่าถือว่ามีโอกาสที่ควรจะได้ลูก2ด้วยนะครับจากทางดักกาสลุยเนี่ยยิงในนาทีที่78นะครับแต่เอเดสันเนี่ยถือว่าช่วยเซฟเอาไว้ได้แล้วก็อีกหนึ่งครั้งนาทีที่85นะครับที่ลุยได้ยิงปั่นโค้งๆแต่บอลเนี่ยไปชนเสานะครับดีที่วันนี้เนี่ยถือว่าทางแมนซิตี้เนี่ยไม่คมนะครับครึ่งหลังเนี่ยถือว่าแมนซิตี้โอกาสยิงเป็นศูนย์เลยนะครับก็น่าเหลือเชื่อมากๆเลยสำหรับทีมแมนซิตี้ในการคุมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่าจะโอกาสยิงศูนย์ในครึ่งหลังเลยก็ถ้าคมๆหน่อยเนี่ยก็การที่วิลล่ามาพลาดอะไรแบบนี้เนี่ยก็อาจจะโดนลงโทษแล้วก็ได้นะครับ ก็ในเรื่องของนอกจากตรงนี้นะครับก็วิลล่าก็ในเรื่องการเปลี่ยนเกมพวกเขานะครับก็จะส่งทางเดียบี้กับแรมซี่นะครับลงมาแทนเทเลมันกับไบลี่ชุดแรกนาทีที่84แล้วก็89เนี่ยเปลี่ยนทางโมเรโนแล้วก็จอห์นดูรานลงมาแทนดีนแล้วก็วัตกินนะครับ ก็ทางวิลล่าเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเพื่อรักษาสภาพความสดของร่างกายมากกว่านะครับก็เอามาเพื่อไล่ทางแมนซิตี้มาด้วยแรงที่พวกเขาใช้วิ่งไปค่อนข้างเยอะนะครับกับการเจอทีมที่คุณภาพสูงกว่าแบบนี้ แล้วก็เป็นว่าจบเกมนะครับก็เป็นว่าวิลล่าทำสำเร็จนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับเริ่มกันที่ฝั่งแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับปีนี้เนี่ยผลงานในบ้านเขาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างการันตีเลยนะครับว่าทำได้ดีแล้วก็ยังหกต่อเนื่องได้จากเกมวันนี้ชนะทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยอูไนเอเมรี่การยกระดับทีมของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเป็นในขาขึ้นเรื่อยๆเลยในช่วงเวลานี้ แล้วก็สิ่งปัจจัยที่นำไปสู่ชัยชนะวันนี้เนี่ยผมมองเรื่องของการวางแท็กติกของเขาก็ส่วนหนึ่งนะครับก็การวางเทเลมันเนี่ยมาเป็นกองหน้าตัวต่ำหรือว่าคู่กับวัตกินไปเลยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทำให้ตรงกลางของวิลล่าเนี่ยถือว่าขึงสู้กับแมนซิตี้ได้ดีแบบมากๆเลยนะครับเกมวันนี้เนี่ยขอชื่นชมตรงจุดนี้เลยแล้วก็การที่เลือกใช้ไบลี่ก่อนทางเดียบี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับช่วงนี้เนี่ยไบลี่ถ้า แฟนๆวิลล่าหรือว่าแฟนๆที่ติดตามบอลมาเนี่ยก็จะเห็นว่าทางไบลี่เนี่ยช่วงหลังๆฟอร์มเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความร้อนแรงมากกว่าทางเดียบี้นะครับก็ยิงมาเรื่อยๆทั้งคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็ถือว่าลงมาตัวสำรองเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็ดูจะดีกว่าซานิโอโลด้วยนะครับก็เลยเป็นคนที่ถือว่าได้รางวัลในช่วงเวลานี้ไปนะครับซึ่งเขาก็ถือว่าตอบแทนผลงานได้ดีนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่จี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับในการเล่นสวนกลับในจังหวะที่ถือว่ามามีโอกาสได้นะครับแล้วก็ถือว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ยิงประตูได้ด้วยในเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ฟอร์มของเขาเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับทางลีออนไบลี่นะครับเรียกได้ว่าเบียดเดียบี้เนี่ยหลุดไปนั่งประมาณ 2-3 เกมเลยในช่วงหลังสุดนี้มานะครับก็ในแง่ของสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับก็ยังคงจะทำได้สุดยอดด้วยนะครับเพราะว่านอกจากชนะในวันนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เขาแซงแมนซิตี้ขึ้นมาอยู่ที่3ของตารางนะครับฉีกหนีแมนซิตี้ขึ้นมา2เกมขออภัยนะครับไม่ใช่2เกม2คะแนนนะครับก็ถือว่าตอนนี้เตะเท่ากัน15เกมนะครับก็เรียกได้ว่า มาเบียดหัวตารางสนุกจริงๆนะครับพื้นที่ top four เนี่ยหวังได้นะครับไม่ใช่เล่นๆเลยสำหรับวิลล่าในฤดูกาลนี้เนี่ยก็มาดูกันเรื่องของความต่อเนื่องนะครับทีมเกมเยือนเนี่ยของเขาก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับเพราะว่ายังคงจะไม่เสถียรเท่าเกมในบ้านนะครับอย่างมีเกมที่ไปแพ้ฟอเรสต์มาในฤดูกาลนี้นะครับล่าสุดก็เพิ่งไปเสมอบอร์นมัธมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดสำคัญเลยถ้าเขาอยากจะไปบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องไปแก้ตรงจุดนี้มานะครับสำหรับทางแอสตันวิลล่ามาดูกันที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนในวันนี้กันบ้างก็ถือว่าแมนซิตี้นะครับเป็นการพ่ายแพ้ไปอีกหนึ่งเกมสำหรับเขาในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เป็นการสะดุดเกมลีก4เกมติดต่อกันนะครับที่ไม่ชนะใครทำให้อันดับในตารางคะแนนเวลานี้เนี่ยลูดลงมาอยู่ที่4แล้วนะครับเรียกได้ว่าก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่บ่อยนักนะครับที่แมนซิตี้เนี่ยพอนำแล้วจะลูดลงมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าในแง่ปัจจัยรูปเกมวันนี้ที่จะทำเป็นสิ่งที่แพ้ไปเนี่ยก็แน่นอนนะครับการขาดโรดรี้ก็ปีนี้ขาดโรดรี้เกมไหนก็คือไม่ชนะเลยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับแมนซิตี้พอขาดตรงนี้ไปเนี่ยก็เป็นจุดที่เป๊ปยังหาคนมาแทนไม่ได้เลยในตรงนี้นะครับก็ถือว่าถ้าเกมใหญ่ๆในฤดูกาลนี้เนี่ยคงมีบทเรียนแล้วนะครับว่าห้ามเป็นอะไรเลยโรดี้นะครับแล้วก็ห้ามติดโทษแบนอะไรอย่างนี้เลยสำหรับทางโรดี้นะครับส่วนในแง่อื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของโดกูกับกีริตที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมวันนี้เนี่ยก็ทำให้ option ในการเปลี่ยนตัวของซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับเนื่องจาก squad ปีนี้ของซิตี้เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็วันนี้ทางออสการ์บ๊อบนะครับเป็นเพียง option เดียวเท่านั้นที่เป็นปีกเกมรุกนะครับที่ลงมาพอจะทำอะไรได้แต่ก็ถือว่ามันก็เป็นยังความเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับก็เลยคาดหวังอะไรไม่ได้มากอย่างวันนี้เปลี่ยนลงมาก็เงียบนะครับส่วนในแง่อื่นๆนะครับก็ฟอร์มของเลวิสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับก็ความเป็นดาวรุ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับแม้ว่าจะมีวันที่เขาเล่นดีอย่างเล่นกับไลซิกเนี่ยดูเขาจะเฉิดฉายในตำแหน่งตรงนี้นะครับแต่พอเป็นเกมแบบนี้ก็เรียกได้ว่าพอวันไหนมันไม่มาเนี่ยก็จะเป็นเกมลักษณะแบบนี้เลยนะครับลิโก้เลวิสก็ยังคงต้องสั่งสมประสบการณ์ต่อไปส่วนอัลวาเรสเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มเขาเนี่ยก็ดูจะตกมาสักพักใหญ่แล้วนะครับกับการเล่นแมนซิตี้เนี่ยแม้ว่า จะดูดีในช่วงต้นฤดูกาลกับตำแหน่งที่เป๊ปเนี่ยพยายามจะปรับให้เขาเล่นตรงเดอบรอยนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยดูจะเหมือนกับมันไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยนะครับก็ดูทางนูเนสอะไรพวกนี้เป๊ปก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่ก็เป็นนั้นว่าตรงนี้ก็ยังดูจะทำให้เป็นปัจจัยองค์รวมเลยนะครับ4คนในเกมรุกเนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันดูไม่ดีเลยในวันนี้นะครับส่วนฮาแลนด์เนี่ยก็มีโอกาสเหน่งๆในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็อย่างว่ามันองค์รวมแย่กันทั้งทีมนะครับก็เลย ว่าอะไรกันไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับในเกมวันนี้จากซิตี้ส่วนเกมรับเนี่ยกวาดิโอก็เรียกได้ว่าส่วนลูกผิดพลาดเนี่ยก็ต้องมีเขารับด้วยนะครับในการโดนโยกแล้วก็หลุดมาง่ายเกินไปเหมือนกันในตรงนี้นะครับส่วนดีอาร์ตเนี่ยก็สุดวิสัยจริงๆที่โดนลูกนี้ไปนะครับก็ ถือว่ากวาดิโอเนี่ยเกมใหญ่เนี่ยก็ผมขอก็คิดว่าตั้งข้อสังเกตไว้นะครับเพราะว่าวันอย่างวันเชลซีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหลุดลุ่ยพอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการซื้อมาตรงนี้ของกวาดิโอที่เหมือนจะลงได้กับการเจอทีมเล็กนะครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แต่พอมันเป็นเกมใหญ่แบบนี้ก็ดูว่าเขาเนี่ยจะยังยกระดับตัวเองขึ้นมาได้มากน้อยเพียงไหนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยอาเก้ก็ถือว่ารอเสียบอยู่แล้วนะครับในโอกาสภายภาคหน้าก็มารอดูกันนะครับว่าเป๊ปเนี่ยจะปรับปรุงทีมเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ก็ถือว่าการแพ้วันนี้กับช่วงเบรกขาลงของพวกเขาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าแมนซิตี้ก็คือแมนซิตี้ยังคงกลับมาได้เสมอนะครับปีที่แล้วเนี่ย สถานการณ์มาถึงตรงณเวลาประมาณตรงนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายนำในตารางคะแนนเหมือนกันนะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นภาค 2 ของอาร์เซนอลหรือไม่นะครับที่จะลูดลงมาในช่วงท้ายฤดูกาลหรือว่าอาร์เซนอลจะแก้มือกลับมาได้นะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็คว้าแชมป์โดยการนำรวดเดียวจบไปก็ตรงนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าจะพูดถึงกันไปยาวๆจนจบฤดูกาลเดิมนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ